แม่
เรื่องของที่ดินอัลไพน์นี่ก็อลวนอลเวงไม่แพ้คดีเขากระโดงเหมือนกันนะคะทุกคน คือนับตั้งแต่ที่มีข่าวออกมาว่าทางคุณชาดาไทยเศรษฐ์มทสามเนี่ยนะคะได้มีการลงนามคำสั่งเพิกถอนการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์กลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์ของวัดธรรมิการามวรวิหารอย่างเป็นทางการตามที่กรมที่ดินเสนอสามวันก่อนที่จะพ้นจากตำแหน่งก็คือมีการลงนามวันที่สามกันยายนนะแล้วก็พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยวันที่หกกันยายน จริงๆตั้งแต่ปีหกเจ็ดแล้วนะคะแต่เพิ่งจะเป็นข่าวหลังจากที่ทางสำนักข่าวอิสราเนี่ยเขาเอามาเปิดเผยให้กับประชาชนได้เห็นกันพอเป็นข่าวดังออกมาปุ๊บเนี่ยแม่อธิบดีกรมที่ดินก็ออกมายืนยันเลยนะคะว่ายังไม่เซ็นอืม แล้วก็บอกว่าอำนาจเป็นของรองปลัดกระทรวงมหาดไทย หลังจากนั้นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยออกมาปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ออกมายันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเพราะฉะนั้น เดี๋ยวแอนจะไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังว่าแล้วตกลงเรื่องราวความอลวนอลเวงเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วข้อสรุปเนี่ยจบว่ายังไงนะคะ ไปเริ่มที่คุณพรพจน์เพ็ญพาสก่อนเลยอธิบดีกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยออกมากล่าวถึงเรื่องนี้บอกว่าไม่ใช่นามไม่ใช่ไม่ใช่การลงนามอ่าว่าอย่างนี้นะ ซึ่งเรื่องที่ดินเอาพายเนี่ยเป็นอำนาจของรองปลัดกระทรวงมหาดไทยตามกลุ่มภารกิจนะเดี๋ยวเราต้องขีดเส้นคำบอกว่าไม่ใช่การลงนามตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะเอาไว้จับพิรุธจับเท็จ ว่าใครพูดจริงไม่จริงยังไงกันบ้างอ่ะอธิบดีบอกไม่ใช่การลงนามนะอธิบดีกรมที่ดินฉะนั้น ต้องดูว่าใครเป็นผู้ที่มีอำนาจเซ็นแต่อาจเป็นไปได้ที่คุณชาดาในตอนนั้นซึ่งเป็นรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเนี่ยอาจจะมอบนโยบายเพื่อดำเนินการในส่วนเกี่ยวข้อง ยืนยันนะว่าอำนาจการเซ็นที่มีผลทางกฎหมายเนี่ยนะคะเป็นอำนาจของนายชำนาญวิทย์เตรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลในปัจจุบัน ถามว่าเอ้าแล้วตอนเนี้ย ได้เซ็นหรือยังได้เซ็นเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเอาภัยแล้วหรือยัง คุณพรพจน์บอกยังไม่ได้เซ็นนะอำนาจอยู่ที่รองปลัดกระทรวง ย้ำอีกเพราะข่าวที่ออกมาคือคุณชาดาเซ็นแล้วไงนะ เออก็เลยย้ำอีกว่า เอ๊ะยืนยันได้หรือไม่ว่าคุณชาดาน่ะไม่ได้เซ็นเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเอาภัยก่อนพ้นจากตำแหน่ง คุณพรพจน์บอกการเซ็นมอบนโยบายในการกำกับอาจจะจริงเพราะตนไม่ได้เห็นเพียงแต่เป็นเรื่องอำนาจในการเซ็นที่จะมีผลทางกฎหมายกรณีนี้ต้องเป็นอำนาจของรองปลัดกระทรวงมหาดไทยอ่า ถึงตรงนี้สรุปความได้ว่า ไม่ได้ปฏิเสธการเซ็นของคุณชาดามีการเซ็นอยู่จริงแต่ก็บ่ายเบี่ยงไปในทำนองว่ามันอาจจะเป็นการเซ็นมอบนโยบายหรืออะไรใดๆคือมันไม่ได้มีผลทางกฎหมายในการที่จะเพิกถอนกรรมสิทธิ์ที่ดินเอาพายการจะมีผลทางกฎหมายต้องเป็นอำนาจรองปลัดกระทรวงมหาดไทยอ่าทางกรมที่ดินว่าแบบนี้ยืนยันขณะนี้กรมที่ดินยังไม่ได้รับเอกสารการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ที่ดินดังกล่าวจากทางกระทรวงมหาดไทยลงมาเลยนะ ขณะนี้คุณอนุทินยังไม่ได้มีข้อสั่งการอะไรลงมาเช่นกันก็คือหมายถึงรัฐมนตรีมหาดไทยนะคะ ทีนี้เรื่องก็ต้องร้อนไปถึง รองปลัด <laughs> เพราะโยนไปที่รองปลัดว่าเป็นอำนาจถูกไหมคะ สื่อก็เลยไปถาม คุณชำนาญวิทย์บอกว่าขั้นตอนหลังจากเนี้ยก็คืออยู่ระหว่าง ที่คุณชำนาญวิทย์เนี่ยจะอยู่ระหว่างการพิจารณา สื่อก็เลยถามว่าเนี่ยหลังจากที่คุณชาดาลงนามวันที่สามกันยาหกเจ็ดนี่มันก็ผ่านมากว่าสี่เดือนแล้วนะคะ ติดปัญหาอะไรเหรอถึงยังไม่ลงนามเนี่ย คุณชำนาญวิทย์บอกว่ามีการปรับรัฐบาลค่ะเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่มีการเปลี่ยนรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็คือมทสามนะคนใหม่ ปัจจุบันนี้นะคือคุณทรงศักดิ์ทองศรีนะมาเป็นมทสามคนปัจจุบันอ่าถ้าเราดูจาก ดี เอ็น เอ ก็คือไม่ได้ต่างนะคะก็คือเป็นคนของภูมิใจไทยนั่นเองนะ ก็บอกว่าก็ต้องไปถามมทสามก่อนว่าจะยืนตามคำสั่งที่ลงนามโดยคุณชาดาไหมซึ่งทางรองปลัดนะคะ ก็ได้ถามกับคุณทรงศักดิ์แล้วยืนยันว่ายืนตามอ่าจึงเสียเวลาไปในช่วงนั้นเออไอ้สี่เดือนกว่าเนี่ยนะคะ มันเสียเวลาตรงถามว่าจะยืนตามที่คุณชาดาเนี่ยเคยลงนามเอาไว้ไหมนะ ซึ่งขณะนี้ เรื่องอยู่ที่สำนักกฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะประชุมในวันนี้วันนี้ที่ว่าก็คือเมื่อวานวันที่สิบห้ามกราคมนะคะ ทีนี้ก็เลยถามว่าคาดว่าจะได้ข้อสรุปในวันนี้เลยไหมเนี่ยที่ประชุมกันวันนี้จะได้ข้อสรุปเลยไหม คุณชำนาญวิทย์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยบอกต้องดูก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้เห็นรายละเอียดเลยอืมคืออีกสี่เดือนกว่าเนี่ย เสียระยะเวลากับการ ว่าจะยืนตามไหมนะคะก็เลยยังไม่ได้เห็นรายละเอียดนะเพราะนี่มันเกิดมายี่สิบปีแล้วนี่อืมก็ไม่รู้ว่าไปเสียเวลาอยู่ตรงไหนกันตั้งเป็นยี่สิบปีนะคะจะให้ทำในวันเดียวได้ยังไงเออใครทำอะไรไว้บ้างนี่ยังไม่รู้เลยอืมต้องเห็นใจท่านนะคะเพราะว่า ท่านก็เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งใช่ไหมเออเรื่องมันเป็นมายี่สิบปีต้องดูรายละเอียดก่อนนะต้องดูทั้งหมดว่ามีที่มาอย่างไรจะไปซีซัวจิ้มจิ้มเดี๋ยวนี้มันจะมีปัญหานะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหาทางบังอ่ะโอเค ทีนี้ก็เลยถามว่าเนี่ยคุณชาดาลงนามแล้วนะแล้วคุณทรงศักดิ์ก็ยืนตามเดิมแล้วนี่เออรองปลัดเนี่ยมีอำนาจกลับคำสั่งได้หรอ ทางคุณชำนาญวิทย์ก็เลยบอกก็อำนาจก็อยู่ที่ผมอยู่แล้วอะอืม เมื่อเรื่องมาถึงรองปลัดแล้วยังไงก็ต้องเซ็นหรือเปล่าไม่เซ็นจะจะได้เหรอคะอืม ท่านก็บอกว่าจะหาเหตุอะไรไม่เซ็นถ้าหาได้ก็จะไม่เซ็น <laughs> ก็เลยถามว่าแต่ยังไงรองปลัดมหาดไทยก็ต้องพิจารณาก่อนใช่ไหมอ่าคุณชนิดก็ถูกต้องต้องดูให้รอบคอบเป็นไปตามกฎหมายเป็นไปตามประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนอะไรถูกก็ว่าไปตามถูกอะไรผิดก็ว่าไปตามผิด ถามว่าถ้าเซ็นแล้วมันจะมีปัญหาเออขออภัยถ้าเซ็นแล้วจะมีผลทันทีเลยไหมอืม คุณชำนาญวิทย์บอกว่า ถ้าถ้าเซ็นนะก็มีผลแหละแต่ต้องแจ้งคำสั่งที่ทางคุณชำนาญวิทย์เซ็นไปให้ผู้ร้องก็คือผู้ถูกเพิกถอนนะกรมที่ดินและจังหวัดเพื่อปฏิบัติตามคำสั่ง ทีนี้ขั้นตอนการเยียวยาถ้าหากเซ็นคำสั่งเพิกถอนแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะคุณชำนาญวิทย์บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของผมอ่ะผมไม่ได้มีหน้าที่วินิจฉัยนะคำสั่งชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นนะส่วนใครจะเสียหายก็ไปฟ้องกันเอาเองก็แล้วกันนะว่าอย่างนี้ ทีนี้บริษัทสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะคะมีเนื้อที่กี่ไร่ที่อยู่ในที่ธรณีสงฆ์เนี่ย คุณชำนาญวิทย์บอกว่าที่ธรณีสงฆ์ก็เป็นที่ธรณีสงฆ์เพราะคณะกรรมการกฤษฎีกาตีความแล้วว่าเป็นที่ของวัด แต่ส่วนตัวเนี่ยไม่ทราบหรอกนะว่าเนื้อที่เท่าไหร่ ใครอยู่ที่วัดก็เป็นหน้าที่ที่คุณเนี่ยจะไปคุยกับวัดจะไปเช่าวัดหรือจะสู้กับวัดถ้าคุณไปเช่าวัดมันก็มีทางออกคุณก็อยู่ต่อไปเช่าวัดไปหรือไม่คุณก็ให้วัดอะโอนให้คุณแล้วก็ออกพรบโอนมา อืมมีได้สองทางถ้าโอนก็ได้สิทธิ์ขาด วัดมีอำนาจโอนเพราะเป็นเจ้าของถ้าไม่อยากได้ก็โอนแต่วันนี้มันโอนผิด ไม่ได้โอนโดยพรบ อืม ก็เลยถามว่าหนักใจไหมอ่ะที่ต้องมาเซ็นเรื่องที่สำคัญมากนี้คุณชำนาญวิทย์บอกท่านเห็นใจผมไหมล่ะอยู่กันมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยแล้วเรื่องเนี่ยมันลงที่ผมเนี่ยแล้วผมนี่จะเกษียณอยู่แล้วในเดือนกันยายนนี้เนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยเขาจะเซ็นไหมนะท่านอยากให้ผมเซ็นไหมอืม ก็เลยถามย้ำว่าอ้าวก็เนี่ย เมื่อในเมื่อจะเกษียณอายุราชการแล้วจะเซ็นไหมล่ะคะอ่าคุณชำนาญวิทย์บอกถ้าอยากจะให้เซ็นนะผมจะเซ็นให้จะได้ไม่มีปัญหา อืม ก็ไหนท่านบอกว่าเออเออโอเคเข้าใจแหละเนาะว่าถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดแต่ จะเกษียณยันกันยาอยู่แล้วเรื่องมาลงอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะจะเซ็นไม่เซ็นจะยังไงดีเหมือนกันเนี่ยนะคะอ่ะอันนี้คือรองปลัด ทีนี้มาดูปลัดปลัดว่ายังไง ปลัดนะคะก็คือคุณอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้บอกว่าต้องส่งเรื่องมาให้คุณชำนาญวิทย์รองปลัดกระทรวงมหาดไทยหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านความมั่นคงภายในเป็นผู้วินิจฉัยว่าจะเป็นอย่างไรซึ่งในขณะนี้อยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่นะคะอ่าก็กำลังพิจารณาอยู่โอเคตรงกันนะ ถามย้ำคุณชาดาได้ลงนามเพิกถอนไหม คุณอันสิทธิ์บอกคุณชาดาไม่ใช่ผู้ที่จะต้องวินิจฉัยอะไรแต่ข่าวที่ออกมาเนี่ยท่านอาจจะให้ข้อเสนอแนะอ่าตอบตรงกันอ่าหลายกลุ่มค่ะก็ตรงกันกับอธิบดีกรมที่ดินนะคะว่า อาจจะเป็นในส่วนข้อเสนอแนะอะไรทำนองประมาณนี้หรือเปล่าแต่ในรายละเอียดต้องดูข้อเท็จจริงอีกครั้งเพราะคุณชาดากำกับดูแลกรมที่ดินในตอนนั้นซึ่งรัฐมนตรีไม่ได้มีความจำเป็นต้องเซ็นวินิจฉัยอะไร แต่อาจมีข้อพูดคุยหรือสอบถามซึ่งเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ว่าคุณชาดาต้องเซ็นเพิกถอนอืม ถามว่าแล้วความคิดเห็นหรือการสอบถามของคุณชาดาเนี่ยถือว่ามีผลผูกพันทางกฎหมายไหมอ่ะอืมคุณอันสิทธิ์บอกไม่มีนะแต่เป็นเรื่องของการสอบถามความคืบหน้าของงาน ถามว่าการเซ็นของรองปลัดกระทรวงมหาดไทยจะเป็นในลักษณะไหนเพิกถอนหรือไม่เพิกถอน คุณอันสิทธิ์บอกต้องแล้วแต่ท่าน ท่านก็คือนั่นน่ะรองปลัดนะคะส่วนจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของท่านนะ ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ก็เท่าก่อนที่จะเกษียณกันยานี้แหละนะคะ เพราะถือว่าเป็นผู้ที่ดำเนินการตามกฎหมายนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจะต้องไปเร่งหรือไม่เร่งอ่ามันเป็นเรื่องที่นานแล้วอ่ะอย่างที่ท่านรองปลัดบอกยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยเรื่องมันก็มาลงที่ผมนี่นะอ่ะ พอมาถึงท่านเนี่ยก็เร็วเหลือเกิน ต้องเห็นใจท่านด้วยอืมนี่เห็นไหมความเห็นอกเห็นใจนะคะท่านปลัดก็เห็นใจท่านรองนะโอ้โหเรื่องมันก็ตั้งนานแล้วยี่สิบกว่าปีเนี่ยนะมันก็มาถึงท่านนะถึงปุ๊บจะให้ท่านเซลก็ให้เวลาท่านนิดนึงนะท่านรองเองก็หนักอกหนักใจก็จะเกษียณกันยานี้แล้วจะมาต้องมาเซ็นโอ้นั่นยังไงอืมนะ นะเห็นใจท่านหน่อยนะคะทุกคนนะอืมท่านก็ต้องดูให้ละเอียดนะซึ่งผมนี่ก็ไม่ได้ให้นโยบายอะไรไปแค่ให้ดูในสิ่งที่ถูกต้องอ่าท่านปลัดว่าอย่างนี้ทีนี้นี่ทั้งหมดนี้ก็คือการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้นะคะทีนี้มาดูรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินที่ให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะ คุณอนุทินบอกว่า คุณชาดาเนี่ยได้เซ็นอ่ะเราได้รับคำตอบที่มันชัดเจนจากรัฐมนตรีนี่แหละนะคะว่าได้เซ็นให้กรมที่ดินปฏิบัติตามข้อกฎหมายอย่างเคร่งครัดอ่ะนะชัดเจนนะและได้ลงนามก่อนพ้นตำแหน่งอ่าชัดเจนนะคะแต่ คุณชาดาไม่มีอำนาจในการเพิกถอนเพราะเป็นอำนาจของรองปลัดกระทรวงก็คือคุณชำนาญวิทย์เตรัตน์อ่านี่ชัดเจนถือว่าเป็นการตอบที่สรุปรวมทั้งหมดได้ชัดเจนอยู่ในท่านท่านเดียวก็คือ ก็คงจะรับข่าวสารมาทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ว่าเออเซ็นจริงนั่นแหละแต่มันเป็นการเซ็นแบบตามข้อปฏิบัติอะไรก็ว่าไปแต่ไอ้เรื่องอำนาจในการที่จะเพิกถอนเนี่ยท่านชาดาเนี่ยไม่ได้มีนะเป็นท่านรองปลัดนะ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างกระบวนการนะเป็นดุลพินิจของท่านชำนาญวิทย์แล้วเออว่าจะยังไงนะ แต่ก็ในเมื่อท่านชาดาเขา มันเหมือนมันเป็นนโยบายมาว่าให้เพิกถอนถูกไหมคะ แล้วก็เหมือนข่าวที่แล้วอะที่แอนอ่านอ่านให้ฟังอะว่าสื่อก็ถามว่าแล้ว ในเมื่อมีมันเหมือนมันมีแนวมาแบบนี้แล้วว่าให้เพิกถอนแล้วจะไม่เพิกถอนได้หรืออะไรทำนองประมาณนี้นะ ทีนี้ ก็เลยถามว่า ถ้าไม่ดำเนินการอะเออ จะผิดมาตรา หนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะ อ่าอันนี้คุณคุณอนุทินพูดเองเลยนะคะ ว่าถ้าไม่ดำเนินการจะผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะและท่านก็มีเวลาถึงเดือนกันยายนนี้ก่อนที่จะเกษียณราชการ จากที่ฟังเนี่ยตรงนี้เหมือนว่ามันจะเป็นอื่นไปไม่ได้คือท่านจะเซ็นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้อะจะเซ็นว่าไม่เพิกถอนไม่ได้นะคือท่านก็ต้องเซ็นว่าเพิกถอนอะเหมือนระหว่างนี้ก็คือช่วงทำใจของท่าน ว่า ก่อนที่จะเกษียณกันยายนเนี้ยท่านจะจะหลดปากกาเซ็น ว่าจะต้องเพิกถอนกรรมสิทธิ์ตรงเนี้ยเมื่อไหร่อย่างไรว่างั้นเถอะเพราะถ้าไม่เซ็นก็โดนหนึ่งห้าเจ็ดโดยคุณอนุทินพูดเองนะคะ และเชื่อได้ว่าจะทำทุกอย่างให้เรียบร้อยนี่คือสิ่งที่คุณอนุทินให้สัมภาษณ์พร้อมกับมองว่าไม่มีทางออกสักเท่าไหร่เห็นไหมว่า มันจะเป็นอื่นไปไม่ได้มันต้องเป็นทางนี้แหละนะคะ เพราะดุลพินิจถูกล็อกมาตามแนวทางของคณะกรรมการกฤษฎีกาที่จะต้องเพิกถอนกรรมสิทธิ์ด้วยการออกเอกสารสิทธิ์ของที่ดินอัลไพน์เป็นโมฆะและที่ดินกลับไปเป็นที่ธรณีสงฆ์ ชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับการให้สัมภาษณ์ของคุณอนุทินถือว่าเคลียร์คัดชัดเจนนะไอความอลวนอลเวงก่อนหน้านี้คือมันมันจบเลยมันมองเห็นปลายทางเลยว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร ถามว่าอำนาจการเพิกถอนที่ดินเนี้ยสิ้นสุดที่รองปลัดแล้วใช่ไหมคือทำนองว่าถ้าท่านเซ็นแล้วมันจะไปมีจุดพลิกผันอยู่ตรงไหนอีกไหม คุณอนุทินบอกว่า อุทธรณ์อีกคงไม่มีนะ สมมุติ ว่ารองปลัดให้เพิกถอนที่ดินซึ่งมันถูกล็อกไว้อย่างที่คุณอนุทินพูดนะมันก็ต้องเป็นทางนี้อยู่แล้วเนี่ยนะคะอ่ะรองปลัดเซ็นให้เพิกถอนส่วนผู้เสียหายที่ไม่พอใจก็ให้ไปร้องต่อศาลเป็นรายบุคคลไปอ่าเช่น อาจจะเป็นบ้านนี้หรือที่นั้นที่นี้ไม่ไม่ไม่โอเคไม่อะไรก็ไปร้องศาลเป็นรายบุคคลไปว่าอย่างนั้น ถามว่า หากมีการเพิกถอนที่ดินอัลไพน์กรมที่ดินจะต้องเยียวยาผู้ถือครองโดยสุจริตไหมคุณอนุทินบอกอันนั้นก็ว่ากันไปนะกรมที่ดินก็หนักหน่อยอืม แม่เอาพายนี่เพิกถอนได้ เขากระโดงนี่นะคะ เขากระโดงเพิกถอนยากเออนะ เอาพายนี่ก็เพิกถอนล็อกแล้วเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะ แล้วกรมที่ดินก็หนักหน่อยแล้วกันนะนะที่จะต้องเจออะไรต่างๆนานา เพราะเป็นผู้เก็บค่าธรรมเนียมและออกโฉนดให้แก่ประชาชน เหมือนเขากระโดงเลย นะ อืม แต่ก็ว่ากันเป็นข่าวข่าวไปนะคะ ซึ่งหากเกิดอะไรขึ้นกรมที่ดินจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบอืมเออ เรื่องเรื่องหนึ่ง ก็ไม่งอกอีกเรื่องเรื่องหนึ่งงอกได้นะคะ ส่วนใครจะถูกจะผิดก็ต้องไปไล่เบี้ยกันซึ่งเคยให้นโยบายกรมที่ดินไปแล้วอืม เรื่องนี้ให้นโยบายแบบนี้อีกเรื่องนึงไม่รู้ให้นโยบายแบบไหนเหมือนกันนะคะ ก็เลยถามย้ำว่าหากเพิกถอนที่ดินผู้ถือครองโดยสุจริตอ่ะจะต้องชดใช้ตามการประเมินมูลค่าที่ดินไหม คุณอนุทินก็กล่าวยอมรับเลยนะคะว่าใช่ ถามว่ากรมที่ดินมีการประเมินราคาที่ดินเอาภายหรือไม่หากต้องชดใช้ คุณอนุทินบอกก็ประเมินได้ตอนนี้ไร่เป็นล้านอยู่แล้ว ซึ่งแตกต่างจากในอดีตที่เป็นพื้นที่ชนบทที่ปัจจุบันถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่เมืองทั้งหมดแล้วก็ต้องไปฟ้องกันอ่ะ เรื่องของการชดใช้นี่อ่านี่ภาษีเราอีกหรือเปล่าไม่รู้นะคะอืมที่กรมที่ดินจะต้องชดใช้ถ้ามีการฟ้องร้องกันนี่นะคะอืมอ่า ถามว่า ประเด็นเอาพายเนี่ยถือเป็นการแลกกันคนละหมัดระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยหรือเปล่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีการดำเนินการเรื่องที่ดินเขากระโดง แต่ดำเนินอะไรก็ยังไม่ได้เห็นถึงพริกถึงขิงเลยนะคะสำหรับเรื่องเขากระโดงเนี่ยนะคะ คุณอนุทินบอกไม่มีเลยเรื่องพวกนี้มันไม่มีเกี่ยวข้องกับการเมืองถ้าผมไปสั่งรองปลัดเมื่อไหร่แล้วรองปลัดไปพูดต่อนี่ผมตายเลยนะเพราะมันเป็นอำนาจโดยชอบธรรมของรองปลัดและอำนาจของรัฐมนตรีก็ไม่มีสิทธิ์ไปยับยั้งจะบอกว่าที่แล้วมาก็แล้วไปเนี่ยไม่ได้ส่วนเรื่องเขากระโดงกับเรื่องเอาพายเนี่ยหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คล้ายๆกันมีการออกเอกสารสิทธิ์แต่วันดีคืนดีเออมันวันดีคืนดีนะคะทุกคนก็มีคำสั่งศาลมาเพิกถอนและก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการต่อ อืม จริงๆไอ้วันดีคืนดีที่มีคำสั่งศาลมาเพิกถอนเขากระโดงไหมอ่ะเออนะ ก็เลยถามย้ำว่าเรื่องนี้มันไม่เชื่อมโยงกับการเมืองใช่ไหมคะคุณอนุทินยืนยันแล้วไม่ใช่เลยการไปโยงกับการเมืองนี่ทำให้คนมีอารมณ์ร่วมเปล่าๆถึงผมไม่ใช่มทหนึ่งเรื่องนี้รองปลัดก็ต้องดำเนินการอ่า เหมือนกับถ้าผมไม่ใช่มทหนึ่งเนี่ยเรื่องเขากระโดงผลมันก็เป็นแบบนี้แหละอ่ะอะไรทำนองประมาณนี้นะคะก็เหมือนที่เคยให้สัมภาษณ์ไปว่าไม่เกี่ยวกันนะ ถามว่าการพิจารณาเพิกถอนที่ดินอัลไพน์เนี่ย จะต้องชี้แจงต่อนายกไหม คุณอนุทินบอกเคยชี้แจงแล้วเพราะเป็นเอกสารสิทธิ์ที่หน่วยงานรัฐออกให้มีตาครุฑอยู่บนหัวโฉนดถ้าจะไปยกเลิกก็เปรียบเหมือนเวลาเราเซ็นเช็คไปให้คนหากมีปัญหาขึ้นมาผู้ที่เซ็นเช็คก็ต้องชดใช้ใช่ไหมล่ะเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะผมกล้าพูดเลยเพราะอธิบดีกรมที่ดินคนปัจจุบันเนี่ยไม่เกี่ยวข้องเพราะเรื่องมันเกิดขึ้นสมัยอยู่ ซี สาม ซี สี่ เองซึ่งใครทำเรื่องนี้ก็ต้องรับผิดชอบ ถามว่าถ้าไปเพิกถอนที่ดินของของครอบครัวนายกเนี่ยกรมที่ดินมีเงินเพียงพอเยียวยาเหรอคะเออ คำถามนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วค่ะและคุณอนุทินก็ตอบว่า ก็เงินรัฐบาลไทยไงคะทุกคนนะเหมือนที่แอนตั้งคำถามไงว่าเอ๊ะที่ชดใช้เยียวยาภาษีเราหรือเปล่านะอืมใช่ ก็เงินรัฐบาลไทยไง เขาก็โดงก็เหมือนกันนะอย่ามาเย้ยวเย้ยวกันนะอืมต้องเพิกถอนต้องยกเลิกเนี่ยถ้าเขามีโฉนดถูกต้องก็ต้องเอาเงินไปเยียวยาเขาในมูลค่าปัจจุบันนะอืมผมนี่ไม่อยากไปถึงจุดนั้นเดี๋ยวเราต้องขอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปพวกเราไม่เกี่ยว แต่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะอย่าลืมว่าหากประชาชนทั่วไปไม่สามารถเชื่อถือเอกสารของรัฐได้แล้วประเทศก็จะอยู่ไม่ได้ดังนั้นคนที่ออกเอกสารสิทธิ์อะไรไปก็ต้องรับผิดชอบคำถาม รับผิดชอบยังไงก่อนในเมื่อพอต้องชดใช้เขาภาษีเรานี่ว่า อืม